แอฟทักษอรพานนกุลฉลองวันเกิดเพื่อนสนิทนอกวงการ แถมแคปชั่นดีต่อใจ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอากรี๊ดหนักมากเมื่อทางด้านนนกุลประกาศดูใจแอฟทักษอร เป็นคู่รักต่างวัยคู่ใหม่ของวงการบันเทิง แถมยังบอกอีกว่าหากเปลี่ยนสถานะแฟนเมื่อไหร่จะเลื่อนเป็นภรรยาจะติดจรวดแน่นอน ในเวลาต่อมาทางด้านแอฟทักษอรได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับกำลังคุยนนกุลและตอนนี้ตนก็แฮปปี้มาก หลังได้ร่วมงานกันจึงเกิดเป็นความรู้สึกดีๆให้กัน ซึ่งตอนนี้ได้คุยกันมา1 ปีกว่าๆแล้ว ล่าสุดแอฟทักษอรพานนกุลฉลองวันเกิดเพื่อนสนิทนอกวงการ พร้อมน้องปีใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจสุดๆ โดยทางด้านเพื่อนแอฟทักษอร ยังได้ออกมาโพสต์แคปชั่นชวนฟินอีกว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Happy Birthday at ยูลาล่าสุขใดเล่าจะเท่าคืนวันศุกร์สุขมากหรือเปล่าไม่รู้ แต่สุขอยู่อะรู้ค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจะสุขหรือจะเสาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อนไม่เหงาอีกแล้วสิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก่อนหยุดวันเสาร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลองมาหยุดที่เราก่อนได้นะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจีบยากหรือเปล่าไม่รู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่จีบอยู่อะรู้แล้ว ไทยอินเพลงประกอบเพื่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปอดวัวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิเทศ34เช่นการแอดพิจิกะออฟฟิเชียล